คราวนี้ลองไปดูที่เกาหลีใต้กันบ้างค่ะ เขาเริ่มมีการทดลองระยะที่ 1 เพื่อการใช้ชีวิตร่วมกันกับโควิด-19 ยกเลิกมาตรการกำหนดเวลาเปิดปิดร้านอาหาร และจะนำระบบวัคซีนพาสปอร์ตมาใช้ในพื้นที่เสี่ยงสูง เช่น สนามกีฬาในร่ม ห้องซาวน่า และบาร์ โดยมีเป้าหมายฟื้นฟูการดำเนินชีวิตให้กลับมาเป็นปกติมากที่สุด ถึงแม้ว่าโควิด-19 จะยังไม่หมดไปก็ตามมาตรการผ่อนคลายเฟสแรกเริ่มมีผลบังคับในวันที่ 1 พฤศจิกายน โดยรัฐบาลโซลคาดหวังว่าจะสามารถยกเลิกข้อจำกัดทางสังคมทั้งหมดได้ภายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ค่ะทางเกาหลีใต้มีตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันต่ำกว่าหลายๆประเทศนะคะ ส่วนจำนวนผู้ป่วยอาการหนักและผู้เสียชีวิตก็ต่ำมากเช่นเดียวกัน สัปดาห์ที่แล้วเกาหลีใต้บรรลุเป้าหมายฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ครอบคลุม70% ของจำนวนประชากรทั้งหมด 52 ล้านคน และตอนนี้สัดส่วนชาวเกาหลีใต้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสก็เพิ่มขึ้นเป็น72% ส่วนผู้รับวัคซีนแล้วอย่างน้อย 1 เข็มก็มีมากกว่า79.8% ค่ะภายใต้มาตรการผ่อนคลายเฟสแรกการแข่งขันกีฬาต่างๆจะสามารถมีผู้เข้าชมได้ถึง50% ของความจุสนาม ส่วนคอนเสิร์ตหรือการแสดงดนตรีสดก็สามารถมีผู้เข้าชมได้สูงสุด 100 คน โดยไม่จำกัดสถานะการฉีดวัคซีน นอกจากนี้ผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วยังจะได้รับอนุญาตให้รับประทานขนมและเครื่องดื่มภายในโรงภาพยนตร์ได้ด้วยค่ะสำหรับพื้นที่ซึ่งจัดว่ามีความเสี่ยงสูงอย่างเช่นไนท์คลับ สนามกีฬาในร่ม ห้องซาวน่า และบาร์คาราโอเกะ ผู้ที่จะเข้าใช้บริการก็ต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีน หรือมีผลตรวจโควิด-19 เป็นลบ ภายในเวลา 48 ชั่วโมงก่อนเข้าใช้พื้นที่ เกาหลีใต้ยังมีการเปิดตัวแอปพลิเคชัน ข้อมูลการฉีดวัคซีนที่มีการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาใช้เพื่อปกป้องข้อมูลส่วนตัวของประชาชนด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะอนุญาตให้มีการรวมกลุ่มส่วนตัวกันได้สูงสุด 10 คนทั่วประเทศ โดยไม่จำกัดสถานะการฉีดวัคซีน แต่ว่าร้านอาหารและคาเฟ่ก็ยังคงจำกัดให้แต่ละโต๊ะมีลูกค้าที่ยังไม่ฉีดวัคซีนได้ไม่เกิน 4 คนค่ะทางรัฐบาลเกาหลีใต้จะหันไปให้ความสำคัญกับจำนวนคนป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาลและยอดผู้เสียชีวิตมากกว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวัน รวมถึงจะสนับสนุนให้ผู้ป่วยที่มีอาการน้อยถึงปานกลาง สามารถรักษาตัวเองที่บ้านได้ แต่ยังไงก็ตามมีคำเตือนจากสมาคมแพทย์เกาหลีใต้และผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขว่าการปรับยุทธศาสตร์ควบคุมโรคในช่วงเวลานี้อาจจะมีผลทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อในเกาหลีใต้พุ่งสูงขึ้น
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ